สวัสดีครับพบกับผมหมอยุนนะครับกับการอ่าน ไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันดวงประจำวันที่ 27 กันยายนพุทธศักราช 2567 นะครับเป็นดวงของผู้เกิดตั้ง 7 วันเกิดนะครับซึ่งอาจจากการเปิดไพ่ยิปซีตั้งสำรับ78 ใบของทุกๆวันเกิดนะครับแต่พลังดวงของแต่ละวันเกิดดีพอๆกันการที่จะเปิดไพ่ดีๆออกมาเหมือนกันก็มีสิทธิ์ได้เช่นกันนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นหมอยนได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นได้บังเกิดสำเร็จขึ้นจริงกับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ให้ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าอะไรที่จะเป็นปัญหาจุกจิกให้กับท่านก็ตามนะครับก็กำลังจะได้รับการเยียวยาแก้ไขออกไปนะครับแล้วก็สิ่งดีๆนั้นก็จะเข้ามาแทนที่นะครับแล้วก็พัฒนาเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีส่งเสริมสู่ความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นเส้นทางที่ดีของโชคชะตาที่เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นวันนี้อาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้ชาววันอาทิตย์อาจจะมีต้อง มีการเดินทางขึ้นแบบปุบปับจับพลันทันด่วนอาจจะมีอะไรเข้ามาในเรื่องเกี่ยวกับการงานธุรกิจที่จะต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับการเงินก็จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับแม้จะมีรายจ่ายเข้ามาที่จะต้องรับผิดชอบมีเป้าหมายที่จะต้องชำระต้องจ่ายต่างๆก็ตามนะครับก็จะเป็น จะได้รับการเยียวยาในทิศทางที่ดีแล้วก็ทิศทางการเงินนั้นก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับอาจจะมีเกี่ยวกับโชคลาภเข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันอาทิตย์ด้วยหรือบางทีก็จะมีข่าวดีในเรื่องเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับที่เข้ามาให้ได้รับเกิดขึ้นสำหรับหลายๆท่านหรือบางท่านจากวันอาทิตย์นะครับ ในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่เป็นโสดนะครับแต่ว่ามีการเดินทางก็มีโอกาสนะครับในสถานการณ์ของความรักที่จะเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับที่จะเกิดความรักขึ้นอาจจะเป็นรักในต่างถิ่นต่างพื้นที่หรือไปพบกันในที่ชุมชน ในที่สาธารณะนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันขึ้นส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับแต่ความรักก่อนหน้านี้มีความกระท่อนกระแท่นนะครับมีที่อะไรเข้ามาเป็นทำให้หงุดหงิดงุนงันพันเล่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับสถานการณ์ร้อนจะได้รับการแก้ไขเยียวยาออกไปในทิศทางที่ จะพัฒนาไปในทิศทางของความเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนผู้ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลพัฒนาไปในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับ The Star นะครับความสำเร็จที่เข้ามาเติมเต็มนะครับอะไรที่เคยขาดสมดุลไปก็จะได้รับการเติมเต็มสู่ความสมดุลและสู่ความเติบโตมากกว่าเดิมในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่รอคอยกับความสำเร็จนะครับก็กำลังจะเข้ามาเติมเต็มการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจหรือร่วมบุญกับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ร่วมมือส่งเสริมไปสู่ความสำเร็จได้เฉลิมฉลองความสำเร็จความเติบโตได้ในทิศทางที่ปรารถนานะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ 6 1 0 1 2 1 7 นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ครับตั้ง Wheel of Fortune ขึ้นมา10เหรียญขึ้นมานะครับก็ความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะจับทำอะไรของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับก็ไปสู่ทิศทางของ ความเติบโตในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับการจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามหรืออะไรที่มีการดำเนินการอยู่แล้วทำประกอบ สมาชีพอยู่แล้วนะครับก็มีการเติบโตสำเร็จพัฒนาเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแต่วันนี้อาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่อาจจะมีเข้ามาทำให้ชาววันจันทร์นั้นต้องรับผลกระทบทางจิตใจที่อาจจะเข้ามาอาจจะเป็นอุปสรรคอะไรเข้ามานะครับที่ทำให้เป็นปัญหาเกิดขึ้นแต่ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ในทิศทางที่ดีอาจจะเกี่ยวกับปัญหาเพื่อนร่วมงานหรืออะไรที่เข้ามากระทบนะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้เป็นปัญหายืดยาวนะครับก็จะได้รับการแก้ไขพัฒนาสู่ทิศทางที่ดีต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินนะครับชาววันจันทร์ในวันนี้การเงินก็เส้นทางรายได้รายรับนะครับที่เข้ามาอย่างมั่นคงนะครับบางท่านก็จะเป็นผลประโยชน์ผลส่วนแบ่งผลเปอร์เซ็นต์อะไรที่เข้ามาเต็มๆมากมายนะครับหรือบางคนก็มีโชคลาภนะครับที่ตั้ง10เหรียญขึ้นมา Wheel of Fortune ขึ้นมานะครับโอกาสของการเสี่ยงดวงโชคลาภลอยๆที่จะเข้ามาเติมเต็ม ได้ด้วยสำหรับบางท่านหรือบางท่านก็มีข่าวดีในเรื่องเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินอะไรเข้ามาด้วยแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการเงินใช้จ่ายเงินนะครับที่อาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามานะครับที่อาจจะเจอผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับที่จะเข้ามาสร้างสถานการณ์หลอกล่อหลอกลวงหรืออะไรก็ตามแต่นะเพราะฉะนั้นในกว่าใช้ความระมัดระวังนะครับอาจจะเข้าตำราได้ลาภแล้วก็เสียลาภได้เช่นกันนะครับก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับชาววันจันทร์ก็ ความสุขเบิกบานสำราญใจนะครับแม้จะอยู่เพียงลำพังโสดๆหรือจะอยู่กับครอบครัวก็ตามนะครับก็มีรักในตัวเองด้วยความอบอุ่นในทิศทางที่ดีก็ดูแลให้มีความเบิกบานในความเป็นโสดนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์แม้จะมีอะไรเข้ามาบั่นทอนในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็จะได้รับการดูแลแก้ไขนะครับเพื่อให้สถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั้น ได้รับการดูแลเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีอะไรเข้ามาทำให้กระทบกระเทือนต่อจิตใจก็ตามแต่ความรักที่เหนียวแน่นที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันที่จะดูแลให้ไปสู่ความสุขความราบรื่นนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันจันทร์2เหรียญนะครับการทุ่มเท โดยการใส่ใจด้วยการประคับประคองหรือในการรักษาสมดุลนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นรื่นไหลไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นแม้จะมีอะไรเข้ามาทำให้เสียความรู้สึกก็ตามนะครับสถานการณ์นั้นจะรับการแก้ไขได้รับการเยียวยาเพื่อตัดจบในทิศทางที่ดีและก็ดูแลประคับประคองหรือรักษาสมดุลให้เดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ปรารถนาต่อไปนะครับที่จะไปสู่เริ่มต้นอะไรที่มันมีคุณค่าที่ดีๆเติบโตต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์10 10 และก็32นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการทุ่มเทความพยายามนะครับที่ จะฝ่าฟันทุกสถานการณ์ต่างๆที่มีเข้ามานะครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเข้ามาเป็นปัญหากับชาววันอังคารในวันนี้นะครับก็จะสามารถรักษาสมดุลได้ในทางที่ดีคลี่คลายปัญหาต่างๆนั้นจบ ตั้งแต่แรกเริ่มนะครับก็ไม่ปล่อยให้เส้นทางของปัญหานั้นได้ยืดเยื้อหรือบานปลายนะครับก็รู้จักในการวางแผนการกระจายงานอย่างเหมาะสมนะครับก็รู้จักมอบงานถูกคนถูกที่ถูกตำแหน่งนะครับก็เป็นเส้นทางที่จะไปสู่ของความเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางในเรื่องของการงานในวันนี้ที่จะมีเข้ามานะครับบางทีก็อาจจะเดินทางถึงต่างประเทศด้วยนะครับในการที่จะไปจัดการเรื่องการงานธุรกิจของท่าน ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับในเส้นทางการเงินนะครับการเงินบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการรายจ่ายที่รออยู่นะครับจึงอาจจะต้องใช้จ่าย จึงต้องมีความทุ่มเทนะครับในการที่จะดึงดูดเงินนะครับสร้างรายได้รับเข้ามานะครับก็จะทำให้เกิดความสมดุลได้ในทางที่ดีบางท่านก็จะมีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาเสริมเต็มได้ด้วยนะครับบางท่านก็อาจจะออกไปสร้างบุญสร้างกุศลนะครับกับท่านที่มีเงินเหลือเฟือนะครับอาจจะไปเผื่อแผ่ในการสร้างทานบารมีอะไรเกิดขึ้นในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนโสด บางคนก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับ ที่ก็ยังบางทีก็จิตใจใฝ่ไปทางธรรมะทางการสร้างบุญสร้างกุศลอาจจะไม่มีเวลามาใส่ใจในเรื่องของ ความรักนะครับส่วนบางคนก็จะมีรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีเข้ามาอาจจะเป็นรักที่เกิดขึ้นด้วยอุปสรรคระยะทางที่อาจจะมีเข้ามานะครับแต่ก็จะ ถ้ามีความรู้สึกที่ดีๆเกิดขึ้นก็มีความพยายามนะครับมีการจะดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับอย่างสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีอะไรเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามก็คลี่คลายในปัญหาต่างๆนั้นได้ในทิศทางที่ดีตั้งแต่เริ่มแรกนะครับแล้วก็รักษาสมดุลความเหมาะสม กับการให้การรับอย่างคู่ควรในทิศทางที่นำมาซึ่งความสุขนะครับ ไพ่ไทยสำรับในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับราชินีถือไม้เท้านะครับการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยความราบรื่นในทิศทางที่ดีแม้จะมีเข้ามาอย่างจุกจิกก็ตามนะครับที่ทำให้ชาววันอังคารนั้นทั้งใช้ทั้ง ความรู้ภูมิความรู้และก็โดยเป็นนักแร่แปรธาตุที่ดีนักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในทิศทางที่ดีก็สร้างโอกาสนะครับมีพลังมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนในการที่แก้ปัญหาต่างๆที่พร้อมทั้งความรู้ความสามารถต่างๆนะครับก็ทำให้ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหานั้นจะรับการคลี่คลายแล้วก็ดูแลสถานการณ์ต่างๆนั้นเติบโตไปในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่อง เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับ ก็มี7 6 1 และก็13นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านนะครับกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นมานะครับที่จะไปสู่ทิศทางของความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่ความแข็งแรงแข็งแกร่งนั้นจะมีความเสถียรถาวรอย่างต่อเนื่องนะครับการที่ท่านนั้นใส่ใจในการที่จะเจาะในถึงเรื่องของการงานหน้าที่ของท่านด้วยความใส่ใจในงานรู้เราเรารู้งานนะครับก็การงานสู่ความสำเร็จเข้ามาสร้างความสุขสร้างความเบิกบานนะครับไม่ว่าจะทำอยู่กับบ้านหรือทำกับคนในครอบครัวหรืองานที่ทำร่วมกับบุคลากรในองค์กรนะครับก็มีความสมัคคีคนกลมเกลียงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การเกื้อกูลอย่างให้การสนับสนุนสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างเหมาะสมนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับชาววันพุธกลางวันนะครับการเงินที่เข้ามานะครับหลายๆเส้นทางก็ทำให้มีความมั่นคงกับความสุขความสำราญเบิกบานใจมีใช้มีจ่ายแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายบางท่านนะครับที่อาจจะใช้จ่ายมือเติบสักนิดหนึ่งนะครับแต่วันนี้ตากว่าไม่รัดกุมไม่รอบคอบในสถานการณ์ของการใช้จ่ายเงินบางท่านก็จะมีสถานการณ์ของการใช้จ่ายของที่อาจจะไม่มากชิ้นนะครับแต่อาจจะเป็นชิ้นที่อาจจะราคาแพงราคาสูงก็เรียกว่าเป็นสินค้าที่มีความรสนิยมสูงนะครับอาจจะเป็นของแบรนด์เนมอะไรก็ตามนะครับก็จะทำให้ใช้จ่ายเงินออกไปเยอะเช่นกัน ส่วนในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับในวันนี้ชาววันพุธกลางวันนะครับถ้าใครที่ไม่พึงปรารถนาในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็อยู่แบบโสดๆก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจนะครับรักกับตัวเองนะครับอยู่ในกับคนในครอบครัวก็มีความสุขมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่มีการดูแลรักตัวเองอย่างสุขสบายนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์จะได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่มีการใส่ใจในรายละเอียดต่างๆนะครับเพื่อที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความสุขมีความอบอุ่นมีความเป็นเสถียรต่อเนื่องนะครับ ภายใต้สำรับในวันของชาววันพุธกลางวันนะครับ2ดาบ ในวันนี้สถานการณ์ของการตัดสินใจอะไรนะครับที่บางทีนั้นอาจจะทำให้ชาววันพุธกลางวันหลายๆท่านตัดสินใจไม่ค่อยเด็ดขาดนะครับหรืออาจจะตัดสินใจ ไม่ค่อย สู่เป้าหมายของการรวดเร็วสักเท่าไหร่นะครับจึงอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของความคิดเห็นของผู้อื่นเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนอาทรนะครับมาเป็นที่ปรึกษานะครับก็จะทำให้สถานการณ์ของการตัดสินใจนั้นจะได้รับการตัดสินใจในทิศทางที่ดีนะครับที่จะไปสู่ทิศทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นจึงอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของความคิดเห็นของผู้อื่นมาเป็นที่ปรึกษานะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของเช้าวันพุธกลางวันนะครับก็มี 98102 นะครับก็ขอให้เช้าวันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านในวันนี้ครับอาจจะมีอะไรก็มาเริ่มต้นใหม่ๆนะครับที่ไปสู่ทิศทางของความรุ่งเรืองที่จะเข้ามาให้กับชาววันพุธกลางคืนบางท่านอาจจะมีการคิดพิจารณาอยู่นะครับในการที่อยากจะนำเงินเก็บออมสะสมนั้นมาเริ่มต้นกับโครงการอะไรใหม่ๆที่จะเริ่มต้นหรือบางท่านที่ไม่มีธุรกิจของตัวเองนะครับก่อนจะคิดใคร่ครวญอยากจะนำเงินที่มีนะครับมาใช้จ่ายในการสร้างธุรกิจของตัวเองเกิดขึ้นแล้วก็ไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จนะครับจับตามอะไรวันนี้ด้วยความเป็น10เหรียญนะครับไม่ว่าจะเริ่มต้นอยู่แล้วก็ตามจะเริ่มต้นก็ตามนะครับก็ไปสู่ทิศทางของความเจริญเติบโตหรืออะไรที่ได้รับการดูแลอย่างมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็มีความสำเร็จอาจจะมีการต่อยอดนะครับอะไรเข้ามาเสริมเพิ่มเติมสู่ความเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่ว่างงานอยู่ก็อาจจะมีข่าวดีนะครับในเรื่องของการได้มีโอกาสได้มีงานทำมีอาชีพต่อไปที่จะสร้างรายได้รายรับเกิดขึ้นในเส้นทางการเงินในวันนี้ครับของชาววันพุธกลางคืนการเงินที่เข้ามาด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จความเติบโตในเรื่องการงานธุรกิจนะครับที่มีอย่างต่อเนื่องบางท่านก็จะเป็นโครงการอะไรใหญ่ๆสำคัญอาจจะเกี่ยวข้องทางธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับที่อาจจะเข้ามาเติมเต็มต่างการเงินสู่ความคึกคักอาจจะเป็นเงินก้อนโตๆเข้ามากับผลประโยชน์ผลรายรับรายได้ในวันนี้หรือบางท่านนะครับอาจจะได้รับโอกาสนะครับด้วยพลังแห่งความรักความเมตตากรุณาปราณีนะครับที่อาจจะเป็นพลังดึงดูดเข้ามาในเรื่องของเงินก้อนโตๆได้หรืออาจจะเป็นบ้านเป็นรถ นะครับที่จะมีเข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันพุธกลางคืนได้รับในวันนี้นะครับก็เป็นเส้นทางการเงินที่สู่ความรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับก็มีโอกาสนะครับคนโสดที่อาจจะมีความรักดีๆเข้ามาเริ่มต้นได้ซึ่งบางทีก็เดินตามมาพอสมควรอยากจะพบรักดีๆนะครับก็จะได้โอกาสในการที่จะมอบรักความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนและใครเข้ามาเติมเต็มนะครับส่วนใครที่ไม่พบรักในวันนี้นะครับก็ยังอยู่กับความสุขรักตัวเองอย่างมีคุณค่าต่อไปนะครับอยู่กับคนในครอบครัวนะครับก็มีความสุขอบอุ่นส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการดูแลอย่างมีคุณค่าอย่างไรก็ดูแลกันอย่างนั้นอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะมีอะไรเข้ามาเป็นพลังแห่งความรักที่ออกมาเป็นพิเศษพิเศษเติมเต็มนะครับสู่ความสุขสู่ความอบอุ่นเป็นของขวัญของกำนันที่เติมเต็มเข้ามาเป็นกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะครับที่สร้างความสุขเบิกบานผูกพันที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ส่วนไพ่ไทยสำรับในวันนี้นะครับของชาววันพุธกลางคืนนะครับอกเหรียญนะครับการรักษาสมดุลอย่างเหมาะสมในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้เสียความรู้สึกก็ตามนะครับในสถานการณ์เหล่านั้นนะครับจะมีพลังมี passion นะครับในการที่จะขับเคลื่อนในการที่จะดูแลผลักดันสู่ความเหมาะสมสู่ความสมดุลในทิศทางที่ปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับก็มี1 1 2 1 0 6นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับเส้นทางการงานธุรกิจของท่านไม่ว่าอะไรจะเป็นอุปสรรคปัญหาให้ท่าน พบกับความยุ่งยากก็ตามนะครับสถานการณ์เหล่านั้นจากวันพฤหัสบดีในวันนี้ท่านจะตัดจบได้ในทิศทางที่ดีนะครับก้าวออกจากสถานการณ์ของความเป็นปัญหายุ่งยากเหล่านั้นนะครับแล้วก็ก้าวไปสู่ความสำเร็จความชัยชนะเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีที่จะนำมาซึ่งความเติบโตรุ่งเรืองความมั่งคั่งที่จะเข้ามากับความสำเร็จนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับจากวันพฤหัสบดีนะครับถ้าใครที่มีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับปัญหานั้นจะได้รับการตัดจบในทิศทางที่ดีนะครับที่จะก้าวไปสู่ของเส้นทางการเงินที่จะก้าวมาสู่ ความมีเงินมีทองด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปส่วนใครที่ไม่มีปัญหานะครับการเงินก็เดินหน้าต่อไปกับความเติบโตความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่มีความ ได้รับรายได้ผลประโยชน์อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ครับบางคนนะครับคนที่โสดอาจจะอยู่ในสถานการณ์เพิ่งผิดหวังความรักความสัมพันธ์มานะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปในการที่จะดูแลสถานการณ์ต่างๆในความ ดูแลตั้งกายใจเพื่อให้สู่ความเติบโตต่อไปและก็หวังในอนาคตที่จะได้พบรักดีๆที่จะเข้ามาแทนที่ส่วนคนที่ไม่ได้มีปัญหานะครับก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับบางทีก็อยากจะมีความรักแต่ก็ยังไม่เจอก็เดินหน้าต่อไปกับความเป็นโสดส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่จะพบรักที่อาจจะพบกับใครที่อบอ้อมอารีใจดีคุยกันแล้วก็จะตกอกตกใจพึงพอใจซึ่งกันและกันแล้วก็จะพัฒนาในความสัมพันธ์นั้นในเดินหน้าต่อไปที่จะไปสู่เส้นทาง ของความสมหวังต่อไปนะครับจึงอาจจะได้จบสภาวะของความเป็นโสดนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ถ้าอะไรที่มีความ เป็นความยุ่งยากที่เข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะได้รับการแก้ไขได้รับการตัดจบลงและก็นำพาความเติบโตที่เข้าใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีที่จะดูแลเอาใจใส่ด้วยมิตรไมตรีด้วยความอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อไปด้วยชัยชนะแห่งการใส่ใจนะครับบางคู่ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์เข้ามาได้ด้วยนะครับ ส่วนป้ายไทยสำรับในวันนี้นะครับ The Hangman นะครับสถานการณ์ของการรอคอยนะครับหรือสถานการณ์ที่คิดในแง่ต่างนะครับในแง่ที่ ไม่เหมือนที่ชาวโลกก็มองกันหรือในคิด ในแง่ที่เราไม่เคยมองนะครับก็จะทำให้พบกับสถานการณ์ดีๆที่จะไปสู่ของความ เติบโตความรุ่งเรืองความมั่นคงที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความเป็นเสถียรที่จะเกิดขึ้นสี่เหรียญนะครับที่จะพัฒนาใส่ใจที่จะยกระดับของความเติบโตอย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเราไปสู่ทิศทางของความรุ่งเรืองที่จะเข้ามานะครับการที่รู้จักมองในมุมที่แตกต่างออกไปจากที่เคยมองหรือมองที่แตกต่างไปจากมุมที่ชาวโลกเขามองกันนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดี106312นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านในวันนี้ครับอาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามากระทบกระเทือนต่อจิตใจหรือในสถานการณ์ที่อาจจะทำให้เกิดความยุ่งยากขึ้นนะครับในการที่จะตัดสินใจในวันนี้นะครับจึงอาจจะทำให้ชาววันศุกร์หลายๆท่านอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการเลือกนะครับที่จะมีเข้ามาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ท่านก็ใส่ใจในรายละเอียดนะครับในการที่จะตัดสินใจบางทีก็จะต้องอาศัยในเรื่องของการพบปะพูดคุยกับผู้อื่นนะครับที่อาจจะเข้ามาเพื่อนำความคิดเข้ามาใส่ใจในการที่จะตัดสินใจที่เลือกไปสู่ทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ไปสู่เส้นทางของความเติบโตต่อไปในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับการเงินนั้น ก็การ งานที่มีความสำเร็จมีคุณภาพมีการใส่ใจนะครับก็ทำให้มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีถ้าก่อนหน้านี้นะครับการงานธุรกิจการที่ส่งผลให้การเงินมีผลกระทบนะครับก็ท่านจะมีการใส่ใจเพื่อยกระดับเส้นทางที่จะมีรายได้รายรับเข้ามาเกื้อกูลในทิศทางที่มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะพลังของการสื่อสารพลังของการใช้วาจาใช้คำพูดการเจรจาใดๆนะครับในวันนี้จะไปสู่ความสำเร็จ ในที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลทางการเงินอย่างมากมายแต่ก็ระมัดระวังในเส้นทางของความปลอดภัยทางการเงินด้วยในวันนี้จากวันศุกร์นะครับที่อาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นต้องใส่ใจในรายละเอียดต่างๆที่มีเข้ามานะครับที่อาจจะทำให้ท่าน นั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะบางทีอาจจะสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการเสียเงินและก็ทำเสียความรู้สึกได้เช่นกันนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับบางคนคนโสดนะครับ อาจจะอยู่ในสถานการณ์เพิ่งผิดหวังความรักความสัมพันธ์มานะครับหรือบางคนนั้นอยู่ในสถานการณ์ของการที่เคยผิดหวังหรือรักที่ไม่สมหวังก็อยู่ในสถานการณ์ของการที่จะดูแลในเรื่องหน้าที่การงานนะครับจึงอาจจะปล่อยวางในสถานการณ์ของความรักแล้วก็อยากจะพัฒนาในเรื่องของการงานธุรกิจให้เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีกว่าจึงอาจจะไม่มาใส่ใจในเรื่องของสถานการณ์ของความรักส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ถ้าก่อนหน้านี้ทำให้เสียความรู้สึกในความสัมพันธ์ก็จะรับการดูแลได้รับการใส่ใจนะครับที่จะเพิ่ม คุณภาพคุณค่าในการที่จะใส่ใจให้รักเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับที่คุยกันด้วยความรู้สึกที่ดีๆก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นออกจากสภาวะที่มันไม่สบายอกไม่สบายใจแล้วก็ไปสู่ทิศทางที่เข้าใจซึ่งกันและกันอย่างมีคุณค่าต่อไป ไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับ2ถ้วยนะครับ มิตร ไมตรีความรักความเมตตากรุณาปราณีหรือพลังแห่งเพศตรงข้ามนะครับก็เป็นพลังที่ดีเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับที่ส่งเสริมสู่ความเติบโตสู่ความรุ่งเรืองที่จะนำมาซึ่งความสุขความเบิกบานความมั่งคั่งให้เกิดขึ้นกับชาววันศุกร์นะครับสีไม้ตาความเป็นเสถียรที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับซึ่งมาจากพลังแห่ง ความรักความสัมพันธ์มิตรไมตรีความสามัคคีต่างๆที่เกื้อกูลนะครับที่เข้ามาส่งเสริมจากเพศตรงข้าม เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับ3832นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ไพ่ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีสุดๆนะครับกับการเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีการงานของท่านนะครับที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องและก็พัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับทั้ง10เหรียญทั้งเดอะซันทั้ง The Empress นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานธุรกิจตำแหน่งประจำหรือจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือผลทางด้านเกษตรกรรมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ใดๆการเป็นนายหน้าเจรจาอะไรนะครับก็เกิดความคล่องตัวกับความสำเร็จนะครับที่จะมีเข้ามาสู่ความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องให้กับชาววันเสาร์ในเส้นทางการเงินในวันนี้ครับชาววันเสาร์การเงินก็มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และก็พัฒนาต่อเนื่องในทิศทางที่เติบโตนะครับก็เข้ามาสู่เส้นทางของความมั่งมีสีสุขเป็นเศรษฐี นะครับที่จะเกิดขึ้นในกับชาววันเสาร์ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์นั้นก็ถือว่าได้รับการพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับแม้จะคนโสดก็ตามนะครับแม้จะไม่มีความรักความสัมพันธ์แบบชู้สาวเข้ามาก็ตามแต่ก็รักกับตัวเองนะครับมีความสนิทสนมผูกพันกลมเกลียวกับคนในครอบครัวก็มีความสุขอบอุ่นนะครับที่ มีความสุขสำราญเบิกบานใจแม้จะอยู่แบบโสดก็ตามนะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันรักอาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นหรืออาจจะไปพบใครสักคนนะครับคุยกันด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับที่จะพัฒนาด้วยความอบอ้อมอารีกันและกันที่จะใส่ใจที่จะสร้างอนาคตให้เกิดขึ้นเป็นความผูกพันอย่างมั่นคงนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการพัฒนาไปทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมครับแม้จะมีความสุขความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับก็เติมพลังแห่งความสุขมากมายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ทำให้มันยิ่งมั่นคงในความรักความผูกพันความสัมพันธ์นะครับบางคู่ในวันนี้นะครับอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการที่จะมีทายาทนะครับอาจจะเกี่ยวกับการตั้งครรภ์เข้ามาได้ด้วยนะครับใครที่เป็นผู้ชายมีหลายบ้านนะครับก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่จะเป็นข่าวพร้อมกันได้ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับหรือบางคนนะครับอาจจะมีโอกาสของการตั้งครรภ์ที่อาจจะเป็นแบบคู่แฝดที่อาจจะเข้ามาได้ด้วยนะครับ ส่วนไพ่ไทยสำรับในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับ1เหรียญนะครับโอกาสของการเริ่มต้นอะไรที่ดีๆที่จะมีเข้ามานะครับไปสู่ทิศทางของความรุ่งเรืองแม้จะมีอะไรมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็จะมีโอกาสในการที่จะต่อยอดอะไรเข้ามาสู่ความเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีมีพลังนะครับมีพลังในการขับเคลื่อนสู่ความเติบโตนะครับที่จะไปสู่ของความสำเร็จที่จะเข้ามาด้วยความมั่งมีสีสุขนะครับแล้วก็อยู่ในสายตาของการสนับสนุนของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยอย่างมั่นคงนะครับแม้จะมีความเชื่อมั่นมีพลังในตัวเองก็ตามนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับก็มี 101931 นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ